อินหนักสภาพดูไม่ได้ เผยสาเหตุใหม่ดาวิกาผอมหนังหุ้มกระดูกเพราะเรื่องนี้ เป็นนักแสดงที่เก่งมากสมกับคำว่าซุปตาร์สำหรับใหม่ดาวิกา ที่ผ่านมาเธอถูกบูลลี่เรื่องรูปร่าง บ้างก็บอกว่าเธอคลั่งผอมเกินไป จนเกิดกระแสดราม่าถาโถมในเรื่องหุ่น ล่าสุดเธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยเบื้องหลังบทบาทตุ้ม พร้อมเผยว่าช่วงเวลาที่มีประเด็นเรื่องผอม นี่คือสาเหตุ โดยบอกว่าตุ้มเราดีใจมากๆนะ ที่ได้รู้จักกับเธอ หลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเราเสมอ หวังว่าในวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีก ไม่เคยคิดว่าจะอินกับบทนี้มาก จนทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ช่วงที่ถ่ายเรื่องตลก 69 The Series เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับใหม่มากมายจริงๆ มันสอนบทเรียนสำคัญมากๆให้กับใหม่ว่า ชีวิตเราไม่ได้มีแค่วันที่มีความสุข มันก็มีวันที่โคตรแย่เหมือนกัน โพสต์นี้ไว้เตือนใจตัวเองว่าเธอเก่งมากนะ ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราเอง เลิกกดดันตัวเอง แล้วหันมาภูมิใจในตัวเองบ้างนะ เรื่องความผอมในช่วงนั้นที่ทุกคนสนใจและแสดงความเป็นห่วงกันมามาก วันนี้ใหม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วว่า มันมาจากความตั้งใจจะถ่ายทอดบทตุ้มในซีรีส์เรื่องนี้ ให้เขามีชีวิตของตัวเองที่ในแบบที่ทุกคนได้เห็น และใหม่เองก็ไม่คิดจะกลับมาผอมเบอร์นี้อีกแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะงานนะ ขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนในช่วงเวลานั้นด้วยนะ ยังไงก็ฝากทุกคนบอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมบอกพวกเขาด้วยว่าให้มาดูเรื่องตลก 69 กันเยอะๆ วันที่ 6 กันยายนนี้ 190 ประเทศ ทาง Netflix ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจ พร้อมชมความเก่งของเธอเป็นจำนวนมาก